พี่พอจะจำได้ไหมคะว่าหนูมาที่นี่ได้ยังไง
ตอนนั้นน่ะพี่กำลังเก็บร้านเสร็จพอดี ก็มีรถคันนึงอ่ะวิ่งมาอย่างเร็วเลยนะเสียงดังมากเลยอ่ะโอ๊ยเมาหรือเปล่าเนี่ยจะรีบไปตายที่ไหน
แสดงว่า รถคันนั้นพาหนูมาเหรอคะ
ก็น่าจะใช่นะเพราะว่าพี่เห็นน้องก็ตอนที่รถคันนั้นออกไปแล้วอ่ะก่อนหน้านี้ก็ไม่เห็น
แล้วพี่พอจะจำลักษณะรถคันนั้นได้ไหมครับหรือว่าคนขับหน้าตาเป็นยังไงจำได้ไหมครับ
รถคันเล็กๆน่าจะสีดำนะ โอ้ยพี่มองไม่ทันหรอกน้องก็มันมาไวซะขนาดนั้นน่ะ รถเพื่อนน้องหรือเปล่าหรือว่ารถรับจ้างน้องไม่ทะเลาะอะไรกับมันไม่ถึงได้ทิ้งน้องไว้แบบนั้น
เออ พอดีว่าหนูก็จำไม่ค่อยได้อะค่ะ ขอโทษทีที่ถามเยอะนะคะแต่หนูขออีกข้อเดียว